พบกับช่องสุภโชครีวิว วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกม Minecraft เวอร์ชั่น 1.16.40 นะครับ เราไปเล่นกันเลย นะครับ วันนี้นะครับเราจะมา เล่นวิธีการทำทางไปหามังกรนะครับ และเราก็จะมาลองดูกันว่า จะมีวิธีไหนที่เราจะ ไปหาหมู่บ้านได้มั่ง แล้วเรามาเอาลูกตามังกรกันก่อนนะครับ นี่อันนี้ แล้วก็อันนี้นะครับ แล้ว หาที่ก่อน ต้องหาที่ก่อนนะครับ แถวนี้ก็ได้ 1 2 3 1 2 3 1 2 3แล้วก็1 2 3ใส่ลูกตาไปเลย ถ้า เพียงสองอย่างนี้ก็ทำได้ครับ นี่ เดี๋ยวผมลองทุบข้างล่างให้ นี่นะ บางคนใช้ลาวานะครับเอามาใส่หรือจะใช้ไฟจุดมันไม่จำเป็นนะครับใช้แค่นี้ลูกตามังกรกับไอ้ถังอันนี้นะครับ ก็สามารถทำได้แล้ว นี่นะครับ ผมจะขุดให้ดู นะครับ นี่ นะครับเนี่ย ทุบให้หมดเลยนะครับ นะครับผมทุบมันก็ไม่หายนะครับ มันก็ยังอยู่นะครับ ดูข้างบนนะครับนี่ ข้างบนก็ยังเหมือนเดิมนะครับแต่พอเราลงไปดูข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเราผมหาบล็อกวางก่อน เห็นไหมครับ มันก็ปกติ แต่เรา ไม่สามารถขึ้นไปได้นะครับ แต่พอเราดูข้างบน มันจะมีอันนี้นะ แล้วเราก็เข้ามาแล้ว ถ้าเราเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็ต้องทุบไอ้นี่ออก เราเข้ามาแล้ว แต่ เราไม่อยากเล่นหรือเราเผลอกดเข้ามานะครับ จะมีวิธีการออกไหมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตอนนี้ผมต้องออกจากตรงนี้ก่อน มันลึกมากครับนี่ ก็เราทำเหมือนกันเลยนะครับ 3 3 1 2 3 1 2 3มันจะได้หรือไม่ได้ มันได้แล้วครับ แล้วก็ กดลงไปเลย มันก็จะกลับมานะครับ หรือว่ามันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ คือเหมือนเราเล่นจบแล้วนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็รอ แล้วก็กดไป แล้วก็กลับมาแล้ว แต่ถ้าเราอยากไปหมู่บ้าน ให้เรากด ตามมันค้างไว้นะครับ แล้วก็ตามมันไป ตามไอตัวลูกตานี้ไปนะครับ มันจะพาเราไปหาหมู่บ้านได้ มันไปทางไหน เราไปทางนี้ เดี๋ยวถึงแล้วเดี๋ยวผมจะ ให้ดูนะครับ
เห็นไหมครับหมู่บ้าน มันทำได้จริง ครับ ใครมี Minecraft ลองไปทำดูกันได้นะครับ วิธีนี้นะฮะ